มาสูงค่าวันเมื่อไนค้านั่งแสงก่อเดี๋ยวเาลิกอันค้านั่งแสงก่อเก็บหอมตอมแดมไววมีหูโขจือห่อเจ้าฟ้าเวงเสอืออีกป้าแคบหังหุ่นห่างมาต่อใดใครในบรนคาอหอเจ้าฟ้าเวงเสอือเจ้าฟ้าหลวงเวงเสอือเจ้าอองแมดเกิดเมื่อปีเหงแปดปักหกสิบสอง เสง่าเมอเฮงเกาปักหกสิพาพองอายุเจ้าไรปากสามปีคุมกุมดันเจา้ามีอยู่ดีโดนดีเจ้าฝ้าหลงเวงเสอเป็นเจา้าภูหัตถานตึกหลบกาลนาเผิกในเย้าก้นหนุ่มใต้แหลงอ่อนกันสรา้างหุนห้างตั้งสงมีสิปดทัดเตีปกตัง หกวันแปดเลนสองเหงสาวปกตั้งไวด้ดีตั้งเข่าหัวเวงเวงเสอือเติงเจแกงลียุกยองปีน้องโกน,น่มใต้แหลงเด็ๆขาอขอเจ้าฟ้าเวงเสอือหอเจ้าฟ้าหลวงเวงเสอือตั้งอยู่ฝั่งตะวันตก ของแม่น้ำอีราวตีในรัชชานเป็นเมืองเก่าแก่ของชาวไตแดงอายุมากกว่า700ปีจะมีไตแดงไตคำตีตั้งหมู่บ้านอยู่กันเยอะมากมายค่ะเจ้าอองแม่เกิดเมื่อปี 1,862เมื่ออายุได้23ปีได้ขึ้นเป็นเจ้าฟ้าหลวงปกครองเวียงเมืองเสือเมื่ออายุท่านเจ้าได้103ปีจึงเส้นพราโชนไปเมื่อปี1965นั้นแล้ว ท่านเจ้าฟ้าหลงอ่องแม่เป็นคนเก่งกล้าชาวไตแดงจึงได้ยกย่องจึงก่อสร้างลูกปั้นหล่อโลหะสูงสิแปดพุธตั้งอยู่ที่ทางเข้าเวงเสือเป็นที่เยี่ยมชม ได้ลึกถึงปูนคุณของท่านเจ้าฟ้าหลงอองแม่ถึงปัจจุบันนี้และจะได้เล่าสู่ต่อลูกหลานที่จะเกิดมาอีกในอนาคตข้างหน้าค่ะ